สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโอนเวลแบบเบื้องต้นเลยสำหรับคนที่เล่นภาคเก่าเนี่ยก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วตั๋วโอนเวลนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นไอเทมก็คือเขาจะเรียกว่าการถ่ายทอดสดฝึกวิชาอะไรสักอย่างเนี่ยครับก็เรียกง่ายๆคือตั๋วโอนเวลนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับตั๋วโอนเวลนะครับก็ตั๋วโอนเวลก็คือการที่เราโอนนักเตะจากสมมุติ R9 เนี่ยเราก็เลือกเลยครับมันจะเพิ่มอันนี้จะเป็นช่องมาใหม่นะครับก็คือมันจะเพิ่มช่องก็คือการถ่ายทอดการฝึกอันล่างสุดเลยนี่ครับการเราก็กดเข้าไปมันจะขึ้นหน้านี้นะครับเราก็ดูแต้มของเราครับที่ขวาบนสุดนะครับหน้าจอนะครับมันจะมีคำว่าเป็นรูปกลวยนะเรามีอยู่ 1,000 แต้มนะครับเราจะโอนให้ใครสมมติ เราจะโอนให้โอนิลูนินเราก็จะโดนหักในเรื่องของภาษีการโอนก็คือ 10% ลูนินเราก็จะได้เวล29พอเรากดโอนย้ายเนี่ยโอนย้ายเนี่ยเราไม่พอแล้วเพราะเรามีอยู่ 1,000 ครับเวล30ไปเวล ให้ตัวใหม่เนี่ยเราต้องใช้แต้มโอนเวลคือ 1,600 แต่นี้เราไม่มีนะเราก็มีแค่1,000 เดียวนะครับแล้วก็ R9 เนี่ยก็จะเป็นเวล0เลยถ้าเกิดสมมุติเรากดโอนไปสมมุติเรามีแต้ม 1,600 เนี่ยเราใช้ R9 ปุ๊บแล้วเรากดโอนย้ายไปให้ลูนินเป็นเวล29เนี่ยครับ ก็คือ R9 จะเป็นเวล0เลยนะครับก็คือเป็นเวล0สามารถขายได้เลยนี่คือขั้นตอนแรกในการโอนนะครับส่วนตั๋วหามาจากไหนนะครับก็เข้าไปที่ร้านค้าครับ ร้านค้าครับเข้าไปที่ในเรื่องของ การแลกเปลี่ยน ลงเรื่องมาที่อาร์ทีมครับ อันนี้มันก็จะแจกก่อนพวกช่วงแรกๆมันก็จะแจกก่อนอันนี้เราก็แลกเลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันตันเท่าไหร่นะ แลกผมก็แลกไป50ตันแล้วครับเนี่ยได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้1,500 ได้มา500แล้วก็ได้ไม่อั้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ได้ไม่อั้นเหรอ เดี๋ยวผมกดขอกดไปเรื่อยๆครับ โอเคได้500เหรอ ตันแล้วมั้งโอ้นี่ครับใช้เงินแลกได้นะแต่500 500อันนี้ก็ใช้ได้ครับมันก็จะมีขายตามร้านอย่างเงี้ยครับปกตินะแล้วก็ตามที่เราเติมพาร์ทในครั้งหน้าเนี่ยก็จะมี ได้อีก 3,000 ละโอ้ยเดี๋ยวผมกลับไปหน้าโอนนะ ตอนนี้มาเท่าไหร่ ตั๋วโอนเวลเรามี 5,000 แล้วอันนี้เราสามารถโอนได้แล้วก็คือเราก็จะโดนหักภาษีในการโอน 10% ก็คือเวล30โอนให้เม็ดส้มตัวใหม่เม็ดส้มตัวใหม่เนี่ยก็จะได้เวล29การ train เราก็จะหา train แป๊บเดียวเพราะว่าเราสะดวกครับเพราะเรามีตั๋วโอนเวลนะแต่เราก็ต้องใช้เงินในเกมแล้วก็หรือว่าเป็น FC หรือว่าจะเป็นการเติมพาร์ทก็อาจจะแจกหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการ เรื่องแจกในเรื่องของโอนเวลต่างๆนะคือตั๋วนั่นแหละครับก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอันนี้ก็เป็นแนวทางขั้นตอนแรกง่ายๆเลยในการโอนเวลขั้นพื้นฐานเลยครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ